เหมือนดูหนังไม่ได้แสดงแต่อินได้ไง เนี่ยคอมเมนต์นี้แหละคือคอมเมนต์ที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเออจริงว่ะ คือคนจะสงสัยกันว่าแล้วคนที่เป็น one way อ่ะเขาเป็นผู้มอบให้อย่างเดียวอ่ะแล้วมันจะไม่รู้สึกแบบตะขิดตะขวงว่ามันค้างคา รู้สึกว่ามันไม่ complete บ้างเหรอ มันรู้สึกแบบให้เขาฝั่งเดียวเลย เราไม่ได้รับอะไรเลยอ่ะมันมันจะได้เหรอ ถ้าเขาไม่ทำให้เราเลยอ่ะเราจะรู้สึกโอเคจริงๆเหรอ บางคนเขาสงสัยจริงๆนะคะ แต่คนที่เป็นแบบให้อย่างเดียวอ่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแก คือแค่ได้เห็นเขามีความสุขอะเราก็ complete แล้วหมายถึงมัน fulfill ทางจิตใจเราแล้ว เนี่ย อันนี้คือเปรียบเทียบได้ชัดเจนมาก คือแบบมันเหมือนเราดูหนังเราไม่ได้แสดงแต่เราก็อินได้ไงอะไรเงี้ยเออก็เป็น feel นั้น เป็น feel เหมือนเราดูหนังแล้วเราก็ลุ้นไปกับหนังว่าเออเหตุการณ์มันจะดำเนินไปอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วก็เป็น feeling แล้วเราก็รู้สึก complete เวลาเห็นเขาได้มีความสุข happy กับสิ่งที่เราทำให้อะไรอย่างนี้เนาะเออก็รู้สึก fulfill ทางด้านจิตใจนะ ได้เห็นจากโสตประสาทต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัมผัสเอ่ยหูเอ่ยที่ได้ยินเสียง เออก็รูปรสกลิ่นเสียงอะไรต่างๆนั่นแหละเออก็ประมาณนั้นประมาณนั้นก็หายสงสัยกันเนาะว่าคนที่ทำให้อย่างเดียวเนี่ยเขาจะได้ผลประโยชน์อะไรจากสิ่งนี้ จริงๆเขาก็ได้ความภูมิใจ ได้ความรู้สึกดีที่ได้เห็นได้มอบสิ่งดีให้อีกคนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ส่วนใครที่เป็นผู้มอบให้เป็นสายแบบทำให้อย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะ ก็ลองมาแชร์กันได้ว่ามันรู้สึกดีแบบไหนเออมันโอเคจริงๆนะแก ก็ลองมาคอมเมนต์แชร์กันหน่อยละกันนะคะ